ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
คุณผู้ชมคะสลับมาดูเรื่องราวดีๆค่ะ ชาวนายุคใหม่สมัยนี้ค่ะมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในเรื่องของการปลูกมะเดื่อฝรั่งทำให้การปลูกทั้งหมด 800 ต้นใช้แรงงานคนเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญเจ้าตัวยังบอกด้วยนะคะ ว่าอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนหันมาทำการเกษตรกันมากยิ่งขึ้น ติดตามเพิ่มเติมพร้อมกันกับคุณธรรมิกโชติช่วงเลยค่ะ
สวนมะเดื่อฝรั่งแห่งนี้เกิดจากความรักของพ่อที่มีต่อลูกชาย ซึ่งเป็นโรคลำไส้กลืนกัน พบได้เพียง1 ใน 1,000 คนเท่านั้นทำให้ลูกชายปวดท้องจนเสี่ยงที่จะเสียชีวิต ผู้เป็นพ่อจึงค้นหาจนพบว่ามะเดื่อฝรั่งเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง ช่วยแก้ปัญหาโรคลำไส้ และในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงนำมาส่งเสริมให้กับคนไทยได้ปลูก จึงลงปลูกไว้ให้ลูกชายได้กิน จนวันนี้ 3 ปีแล้ว ลูกชายมีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างมาก คุณยงยุทธ ลาวรุจิลาไร เจ้าของสวน The Fix Nature Garden ที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ เล่าว่าปลูกมะเดื่อฝรั่ง 800 ต้น ใช้เทคโนโลยีทั้งการวัดความชื้น อุณหภูมิและแสง ป้อนข้อมูลให้ระบบอัตโนมัติทำงาน ผ่านแอปพลิเคชันที่ร่วมกับนักเขียนโปรแกรมพัฒนาขึ้นใช้เอง ควบคุมด้วยโทรศัพท์มือถือได้ การปลูกในโรงเรือนช่วยควบคุมน้ำและโรคแมลงได้ดี ลงปลูกโดยขุดร่องลึก 60 เซนติเมตร รองพื้นด้วยพลาสติกเจาะรู ใช้ทรายหยาบเป็นวัสดุปลูก ลดปัญหาน้ำขัง ให้น้ำด้วยระบบน้ำหยดอัตโนมัติวันละ 5 ครั้ง และให้ปุ๋ยทางน้ำอีกวันละ 3 ครั้ง โดยใช้ปุ๋ยไฮโดรโปนิกสำหรับไม้ผล คุณยงยุทธได้ร่วมลงแข่งขันในรายการ New Gen ฮักบ้านเกิด จนคว้ารางวัลชนะเลิศสาขาเกษตรเทคโนโลยีประเภทเดี่ยว เพราะอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่รักอาชีพเกษตร และได้รับคำแนะนำจากคณะกรรมการ ให้ใช้เทคนิคความเข้มแสงมาเพิ่มคุณภาพของผลผลิต
ซึ่งผมก็เลยคิดว่าผมอยากจะเป็นแรงบันดาลใจ เล็กๆของเขาเนี่ยครับเหมือนว่าเป็นประตูกุญแจดอกหนึ่งที่จะเปิดประตูให้เขาเนี่ยกลับมาทำการเกษตรได้เพราะผมใช้เทคโนโลยีอย่างสวนผมนะครับทำสวนมะเดื่อแล้วก็ทำสวนผสมผสานเนี่ยประมาณ10ไร่ผมใช้แรงงานอยู่แค่2คนครับผมซึ่งมันไม่ได้มากเลยแล้วผมก็ยังมีเวลาเหลือที่จะไปทำเรื่องการตลาดและเรื่องอื่นๆได้ผมอยากจะที่ส่งเสริมให้คนในเขตของผมเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการปลูกมะเดื่อฝรั่งให้เป็นธุรกิจจริงๆจังๆเนี่ยก่อนโดยการถ้าเกิดคนทำไม่เป็นเราจะใช้เทคโนโลยีที่อาจารย์แนะนำมาเนี่ยในการทำให้การปลูกมะเดื่อฝรั่งที่มันเป็นเรื่องยากอ่ะมันเป็นเรื่องง่ายตัวนี้คือถ้าเกิดว่าแสงเราสามารถ control แสงได้ตัวหนึ่งมันจะเป็นการเกษตรที่แม่นยำมากขึ้นจะทำให้เราสามารถควบคุม ตัวมะเดื่อฝรั่งและผลผลิตของมะเดื่อฝรั่งเนี่ยได้แม่นยำและเสียหายน้อยมากที่สุดและทำให้คุณภาพเนี่ยดีที่สุดได้
สวนนี้พึ่งพาธรรมชาติโดยใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และจุลินทรีย์หน่อกล้วยให้ไปกับระบบน้ำ ลดปัญหาโรครากและโคนเน่าได้เกือบ 100% หลังจากปลูกได้ 6 เดือน จึงโน้มกิ่งผูกกับแป๊บน้ำในแนวนอน เพื่อให้เก็บผลได้ง่าย มะเดื่อฝรั่งที่ปลูกเพียงปีแรก จะให้ผลผลิตได้ถึงต้นละ 10-15 กิโลกรัมต่อปี ขายได้ในราคากิโลกรัมละ 600-800 บาท แต่อนาคตจะพัฒนาให้มีราคาเฉลี่ยที่กิโลกรัมละ 300 บาท เพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายขึ้น และรวมกลุ่มขยายการปลูกเพื่อส่งออก
น่าทานนะ น่าปลูกด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ